ไอ้วาอย่าโดนสดไอ้วาอย่าโดนสดตามแผน เออ
เจอเทียนอยู่กลางเจอเทียนอยู่กลาง
กูบอกแล้วอย่าโดนสด
เอ๊ะ
มึงโดนสดอ่ะ กูตายเลยเห็นไหมเนี่ย
เอกเหี้ย
กูบอกแล้วให้ตามแผนมึงโดนสดอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยไหวพี่
กูวิ่งมานะเว้ยกูวิ่งมานะเว้ย
สวยสวย
กดแข่งอะไรวะ
เอาดิวะมาไอ้วะ ไอ้วะทำไร กลับมาน้อง
สวย
ผมตัดตากัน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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ตั้งใจ ก่อนจะเข้าไปดูคลิปเอกขอแนะนำเว็บเติมเกมที่คุ้มที่สุดในเวลานี้พ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่มีผู้ใช้จริงมากกว่า หนึ่งแสน คน เติมถูก เติมไว เติมได้ตลอดง่ายๆบน website รอไม่ถึง ห้า นาที ใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น แถมมีโปรโมชั่นอีกมากมาย และถ้าหากใส่ Code HBX ของเอกก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มขึ้นไปอีก ยิ่งเติมยิ่งคุ้ม เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะนะครับ ขออนุญาตไปเอาช็อกโกแลตก่อนแล้วกันนะครับ ผมทรงอะไรวะเนี่ย
ส่วนพี่พี่ดรี
ทรงปลาหมอ
ก็สตรีมนะคะแต่ดูน้องเอกเถอะค่ะถือว่าขอ
ถึง
ตาคุณแบนแล้ว
ตัวเลนครับเอกเอกตัวเลน
ออโต้แบนเหรอ
เออออโต้แบน
เราไปเอาช็อกโกแลตห้าร้อยห้าสิบห้า
มันไปไหนวะ
เฮ้ยแบนอะไรแบนอะไรแบนอะไรมาแล้ว
ตัวเลนตัวเลน
เออเออ
เอ้ย
กูก็ทำให้ตื่นเต้นกูก็ทำให้ตื่นเต้นเฉยอย่าตื่นเต้นดิวามึงชอบตื่นเต้นนะวะเวลามึงตื่นเต้นกูกดดันนะเนี่ย
ไม่ตื่นเต้นเลยแต่มึงไม่มาแบน
อ๋อโอเคโอเคโอเค ตัวอะไรครับน้องวา
เราควรเปิดอะไรก่อนดีวะเปิดตัวที่แบบรับได้หมด
ไอ้เหี้ย
สิริไม่อยาก
กว้างจังวะ
โลมปะต้นไม้
เบลดัมเหรอเบลดัมปะล่ะอาญาเบลดัมหมิง
ลิกเตอร์ไง
ลิกเตอร์เหรอ
กูกูอยากเฟกไว้เพื่อเพื่อมาออฟอะ
เอาไงเอาไงไอ้เหี้ยเอลซูอยู่ไหนวะนี่นี่นี่
ไอ้ไอ้เอกมึง
มึงอย่าตื่นเต้นดิ
มึงจะพูดให้กูหายตื่นเต้นเอกเอาเอา คิว อาร์ code ออกเลย
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรวะเนี่ย
พี่ขา พี่โสดไหมคะ
เฮ้ยเหมือนอยู่เหมือนอยู่ ไอ้วากูเสี่ยวนะ ไอ้วาเดี๋ยวบิน
ไอเอาเอาตัวอะไรเพื่อนปลามันมันน่าจะเล่นปลาหมึกปะ
มียิปเนตเทนโหดโตโร่
โตโร่กูช่ำเลยกูบอกเลยกูช่ำมาก เมโตโร่
ไอ้เหี้ยแม่งเอาลิกเตอร์มาแม่งข้างโอ้
แม่งเอ้ย
ขี่ยีน่าว่าไงวะก็ปลาไหลก็เฟี้ยวเว้ย
แต่ถ้าเอกเลือกเอกเลือกหวานไอ้วานะ
เอ้ยเด้
เล่นผิดคิวไปหน่อย
มันโหดคนเดียวอะดิพี่ตัวมันโหดคนเดียว
ไอ้โกกลัวมาสปิดไง
มึงสปิดทำเหี้ย
กลัวมาเหรอ
ไอ้เหี้ยจะสปิดทำเหี้ย
จะมาป่ะล่ะ
แต่เยน่าก็โหดพี่ม้าก็โหดเยน่าก็โหด
แต่เยน่าโหดกว่าเยอะเลย
ยิงเยน่าแบบไหลปึ๊ดปึ๊ดปาดอ่ะ
ไม่เอาคลิปไงจะเอาคลิปเลยเอาคลิปอะเล่นปลาไหลเอาคลิปอะ
คิดอะไรวะ
กะจะเอาคลิปเลยอะ
ช่วยกันคิดไงเพื่อน
โอเคโอเค
พี่จริงจังเลยดิเราจะที่หนึ่งแล้วนะเว้ย
เออ
เออ
ซีซั่นนี้เราจะติด top แล้วเนี่ย
เอกรู้เปล่า mage ทีมเราโคตรโหดอ่ะเอก
พี่ไปแปลงเพศจริงเหรอ
อายุสิบสี่ก่อนเรียนอันดับสอง
เชียไอ้วากูควรเอาอะไรไปดีวะเอาท่าหมาไปหรือ
เฮ้ยใครเข้ามาวะ
ไอ้วากูควรเอาอะไรไปไอ้วาไอ้วา
อะไร
มึงคุยกับกูก่อนกูเอา spell อะไรโอ้โห
ใครเข้ามาวะไอ้เหี้ย
ใครใครเสียงดังเลยพี่พี่ผมขอคุยกับพี่พี่โต้ก่อนพี่
ครับผมได้ครับ
เริ่มเรื่องผมก่อนพี่
พูดอะไร
ต้อนรับสู่
อะไรเลยน้อง
เสียงเสียงมันแว้นจังวะเหมือนไอเนี่ยเหมือนนักพากย์ไอเนี่ยไอแจ็คกี้ชานกับกับใครนะคู่หูอะ
จะจะจะกดอะไรด้วย
เอามาลาสคิวใช่ไหมห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เตอร์ถ่ายเตอร์ถ่าย
เอเซติงตั้งไปแล้วครับ
ทำไมไม่เอาเอเดนดอร์มาวะไม่โดน
เจนดีเนี่ยมันพลิกไข่กูกลัวมากเอ๊ะกลัวช่วยด้วยแบ่งกล้ามต่อยหน้าให้ด้วยมาดิต่อยหน้าให้ด้วยอุ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ไอ้
อุ้ย
ไอ้ดีไม่ดูเลย
โอ้โห
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ทราบเราตายแล้ว
พี่มาละกระทิงดุพี่คือกระทิงดุเว้ย
ครับจบบนจบบน
ถ้าพี่ชนมันโดนนี่มันตายเลยนะพี่
ไม่ไม่ได้เอาฟิกมาดิมาไม่ตอบให้เอาอะไรมา
โอ้จบเลยเงี้ยจบ
เออแล้วมันถามมันเอาอะไรมามันอะไรไม่รู้ว่าดูดิ
ไอพี่เราได้ล่างได้นะเว้ยผมสี่แล้ว
ได้ได้ได้
ล่างมันโลมาก
เดี๋ยวพี่ถอดเสื้อรอเลยสี่แล้วอะ
มันจบบน
พี่ดูแค่หน่อยดิมันว้าไปยัง
อยู่นี่อยู่นี่นะอยู่นี่นะระวังระวังระวัง
ตัวนี้
เฮ้ย
ควายกูโดนพี่
เฮ้ย
บน
เฮ้ยอ่ะว้ายว้า
เฮ้ย
สวยอย่างงี้สวยไปไปพี่แดงพี่แทงให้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 มาเร็วมาเร็ว
ออกแล้วผมออก
โอเคโอเครีนะเว้ยรีมาหมดนะเว้ยกระทิงดูเหมียวเหมียวไปไอ้วาอย่างเงียบดิ
พี่วาเรียกผมได้
เออ
ไอ้วามึงพูดดิมึงอย่างเงียบดิไอ้เหี้ยกูใจคอไม่ดีเลยมึงเงียบเลย
ไอ้ที่มันไม่มีฟิงนะ
โอเค
เคนอยู่แอล
ไอ้ว่ามันเต็มจัดเลยพี่
มีเครื่องงานผมผมตัน
มาได้ได้ดิ
ได้อยู่ไอ้กระทิงไหวกระทิงไหว
กระทิงไหวทิ้งไหวทิ้งไหวทิ้งไหว
พี่ออกได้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 ออกก่อน
กำลังออกกำลังออกกำลังออก
เอกเอกเอาไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นาคอมันแบกเราไว้พี่ตอนนี้
เหมียวนี่ไงเดี๋ยวกูเหมียวไอ้วะจัดการไอ้วะไอ้วะอะไร
เจ็บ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 มากเลย
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
มันแรงจังวะ
ดูให้มันมันมันมาอัพอยู่พี่ไปดูให้หน่อยได้ป่ะ
นี่นี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่อ้อมหลังเลย
เจ็บมากพี่ฆ่ามันเลยพี่มันฟิกไปแล้วด้วย
โดนสกิลผม
ฮ่า
รับกลางให้รับกลางให้
กระทิงไม่เคยรักใคร
อะไรวะ
ไม่
กลางให้ดูกลาง
กระทิงดูโดนกู
เตียงมัน
โอ้ยเตียวเตียนมาไม่
วิ่งเร็ว
สวยน้องชาย
พี่กำลังไป
เอาก่อนก็ได้นะพี่
กำลังจะไล่ควีน
เฮ้ยเมื่อกี้มูราดอยู่บนนะเว้ยมูราดอยู่บนนะเว้ย
ฮะมูลาด
ระวังพุ่มไม้
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นาคอ
ไอ้วาใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้อง
เดี๋ยวพี่โอเค
ไอ้กลางกลางกลาง
ผมรับกลางผมรับกลาง
โต้รับล่างคนเดียวไหวไหม
ถูกโจมตี
ไหวพี่ไหวชิวเลย
โอเค
ช่วยรับกลางเลยพี่กลางไม่ได้ไม่น่าไหวเอ้ยไหวไหวพี่ไหวสวยสวย
ไหวพี่
กูวิ่งมานะเว้ยกูวิ่งมานะเว้ย
สวยสวย
ผมกดแข่งทำที่อะไรวะออกแล้ว
ลิกเตอร์มันจะเสียแล้วฟิก
เอาดิวะ
พี่นาคอได้นาคอได้
ไอ้วะไอ้วะทำไรจัดการมาน้อง
สวยนาคอหมดแล้วนาคอหมดแล้วนาคอหมดแล้ว
เฮ้ยมันมันมันไปฟาร์มเล็กน้องน้องน้องก้าวน้องก้าวไปหน่อย
เอออย่าใจเสียเกมเป็นอย่างเงี้ยแหละกระทิงดูเหมียวไปเว้ยลุย
ไม่น่าดูแล้วเหมียว
อ่ะสวยเลยอย่างงี้
นาคอสอยู่บน
เอาดิ
มันดักอยู่
เดี๋ยวกูดูขวาให้กูดูขวาให้กูดูขวาให้
โดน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 
เฮ้ยเซอร์ไปไอ้เหี้ยมันมันเดินกลางน้ำเลยว่ะ
ไม่มีแข่งไม่มีแข่งไม่มีฟิก
อ่ายิงไม่ถึง
ผมยืนได้ผม
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มัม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 เก่งมากขอบคุณโดเน่ครับไอ้วาอย่าโดนสดไอ้วาอย่าโดนสดตามแผนเออ
เจอเทียนอยู่กลางเจอเทียนอยู่กลาง
กูบอกแล้วอย่าโดนสด
เอก
มึงโดนสดอ่ะกูตายเลยเห็นไหมเนี่ย
เอกเหี้ย
กูบอกแล้วให้ตามแผนมึงโดนสดอ่ะเมื่อกี้
เตียนโลมาก
มึงเคยดูแสนเซิร์ฟไหมมึงเคยดูแสนเซิร์ฟไหม
ไม่เคยเออเคยเคยเคย
เออเขาคำพูดเขาว่าไง อย่าด้นสดให้ทำตามแผนเฮ้ยวากูควรออกล้างดีป่าวะหรือเปิดแหวนวะ
ล้าง
ผมไม่ได้ไปล่างนะไม่นาคอมอยู่ล่างพี่ตีบนก็ได้นะพี่วางไม่มีใครอ่ะบน
เออ
ฝั่ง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 น้องล่าง
กูออกแหวนมาทำไมวะ
พี่มียืนกลางให้ก่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
งานงานละงานละ
พี่วาดูอยู่พี่แวนได้
เปิดเว็บก่อน
กลางกลางเยอะกลางเยอะแปดสิบวิล้างนะเว้ยแปดสิบวิอ่ะ
สวยพี่
โดนแต่งหมดเลย
สวยสวยสวย
ระวังเทนฟิกเกอร์เว้ยบนได้นะบนได้นะบนได้เอ้ยกูมานะเว้ย
พี่อยู่
ได้บนได้บน
นาคอขึ้นบนนาคอขึ้นบน
เว้ย
เอ้ยเล่นกลางได้นะเล่นกลางได้นะ
โอเคโอเค
ผมรับล่างให้
เล่นสุดเลยพี่
อารมณ์ไหม
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เฮ้ยวะ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
เจอกันที่บ่อเลยอย่างเงี้ยกูยังไม่ได้เปิดทันเปิดให้มึง
เอ้ย
อันนี้ไม่ตามแผนนะเนี่ย
เออบอกแล้วไอ้วามันชอบไม่โดนมันชอบโดนสดเลย
เอาเอา dark ได้ปะตี dark ตี dark ทันนะเว้ย
เออ
ตี dark ไงตี dark
ทันเหรอวะ
พี่วานรับล่างเลยนะขึ้นบน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเฮ้ย
เปิดดาวไว้เลยปะล่ะ
สิบวิล้างสิบวิจะมีล้างแล้วสิบวิจะมีล้างแล้ว
นาคอนาคออยู่อยู่
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สิบวิเอกจะมีล้างแล้ว
เทนันติเทนันติเทนันติ
ไอ้นี่อันติแล้วเมติแล้วเมติแล้ว
พี่ไม่เข้าเลย
เดี๋ยวเคลียร์กลางให้
ลิเตอร์มันถึกชิบหายอุ้ย
เฮ้ย
ลิเตอร์มันเปิด
อะไรอะอะไรมันทำอะไรอะ
ผมตัน
นี่ไงนโปะไอ้เหี้ยโดนนโปะกูล้างกูล้างกูล้างให้ตัวเองโอเคไวไวไวอย่าโดนสดตามแผนอย่าโดนสดทำตามแผนทำตามแผน
ผมเล่นต่อไม่ไหวแล้วนะ
ถอยถอย
เอ้ยตี dark กันนะเว้ย
ไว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 เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยทิ้งคนนี้ด้วยเออสวยสวยเอาเลยเอาเลย
สวย
ทำตามแผนทำตามแผนอย่าโดนสดเออ
ไม่ได้กลางเวฟนะเว้ยได้กลางความ
ได้ได้พี่เบ่งกล้ามพี่เบ่งกล้ามเหมียวเหมียว
ชิบหายแล้วเหมียว
อ่าไม่โต้ไอ้เหี้ย
พี่
กูใส่กูใส่
ไม่บวกถอยถอย
ดูดิดู
สวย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 
เอ้า กูผ่านแล้ว
สวยพี่สวย
เออเออกระทิงดุเว้ยไอ้วะตามแผนอย่าโดนสด สวยสวย
ลิเตอร์ไม่มีลิเตอร์
เออเออตามแผนอย่าโดนสด
กระทิง
จริงจริงไม่มีใครไหววู้เบ่งกล้ามโชว์ไปเหมียว
เอ้ยอย่าหาดิไอ้เหี้ย
พี่เอกพี่เอกกูข้างแล้วไอ้เหี้ย
กูแม่งกูแม่งเมมไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ว่าคลิปพี่เอกเดี๋ยวได้คลิป
ขอโทษขอโทษขอโทษ
กูแบบ
ตั้งใจตั้งใจ
กูกูแบบเล่นเมมไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
ขอโทษขอโทษ
ไอ้เหี้ย
แล้วไหนแผนไม่มีใครบอกเลยห้าร้อยห้าสิบ
โอเคโอเคกูตั้งใจกูตั้งใจ
เรา มังกรได้ป่ะโตโตมังกร
เออมังกรมังกรมีล้างนะเว้ยมีล้างพร้อมเล่นนะเว้ย
มีมีมี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไป
พอจากโตโร่ก็จะคลั่งประมาณนี้แหละ
ลิเตอร์น่าถือข้างบน
เทนเทนมีฟิก
นะเขาคนเดียวนะเขาคนเดียว
ผมเจอนะครับ
นครนครนครหมด
มีล้างอีกมีล้างอีกมีล้าง
เอาดาร์กได้ป่ะเอาดาร์กป่ะเอตีดาร์กป่ะตีดาร์กก็ตีดาร์ก
มีโดนนะ
มีล้างอีกมีล้างสวยมีเอกมีล้างเอกมีล้างเอกมีล้าง
โลตัวหลังอยู่
ตีดาร์กก็เอ้ยเราเราขึ้นกลางนะเอกให้เอกกระโดด
ได้ได้ ได้ได้ได้
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูทำให้เดี๋ยวกูโดดดูกูโดด
กูแทงสาม
ผมรอดูเทนอยู่
โอเคเทนมันยืนไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเอาลิกเตอร์ลิกเตอร์
ไอ้เหี้ยเอ้ยเน็ตผมไหลไอ้สัตว์เอ้ยกูจะโหนออก
ดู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 กูหน่อยดูกูหน่อย
พี่พอแล้ว
โอเคโอเค
ปอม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 
ไอ้ป้อมพอแล้วเอาดาร์กได้นะดาร์กต่อได้นะเว้ย
ไม่ไม่ไม่เข้ามา
มีล้างอยู่มีล้างอยู่มีล้างอยู่
เอา dark ได้ปะไอโต้เบิร์ด dark เพื่อน
ได้ได้ได้
โอ้ยเน็ต ผมตัดฟ้าก่อนนะตัดก่อนตัดก่อนตัดก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ตั้งใจไอ้โต้อันนี้ไม่ได้ตั้งใจจริง
เอกถอยหน่อยเอกเอกถอยหน่อย
เออกูกำลังถอยไอ้เหี้ยเอ้ยคุยเอาบัฟไปแจกไอ้สัตว์
ไม่ไหวเนี่ยพี่
ไหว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 ไอ้ยี่กูรอดกูรอดกูรอดเชี่ยคือโตโร่ตัวอื่นโตโร่คนอื่นมันต่อยแบบร้อยสองร้อยอะโตโร่พี่มันต่อยเป็นพันเลยดิประเด็น
โอ้โหโตโร่หรือ carry
หมัดหนักไปหน่อยโทษที
ไอ้เอกมึงหาเกิน
เออขอโทษใจเย็น
ไอ้เหี้ยนักแข่ง เค โอ จี เก่าไม่เมมเลย
เมนเมนเมน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันปล่อยล้างโบเลยวะหาเกินเอ้ยเอกอย่าตุดเอกเอกนี่นาคอส
นาคอสหลัง
ล้างยี่ห้าวิล้างล้างล้างยี่ห้าวินะ
ตันตันเทตันเทตันจะแตกโดนหมด
โอ้ยเหี้ยเน็ตกู
ล้างล้างสิบล้างล้างสิบห้าวิยังยังไม่มีล้างนะอย่าอย่าอย่าสุดนะคัดให้โอเคดูซ้ายให้ดูแวนให้ดูแวนให้แวนฟรีแวนฟรีเออ
เดี๋ยวเส้น
ไอ้บ้ากูแทงให้เออล้างไม่ทันด้วยเออสวยตามแผนสวยสวยอย่าโดนสดอย่าโดนสด
ชนะยังไงวะไอ้เอกคอเกมไม่น่าชนะเลยฮะ
อ้าวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยโคตรฮา
มันก็ต้องมีซีเรียสแล้วก็ต้องมีฮากันบ้างดิไอ้เหี้ย
มึงไปโลมาดีสุดแล้วเอกเชื่อเชื่อเชื่อผม
อะไรวะ
แม่ง
สวยสวยสวยสองหนึ่งเว้ยสองหนึ่งเว้ย
โดยสูงไป
ไอ้โต้ของจริงวะโยสุ
เฮียโตเป็นของแท้ว่ะ
แต่เร็วบ้าผมก็โหดใช่ไหมเห็นไหมคุณครับ
จริงจริงจริง
แทงแทงคัดให้อย่างโหดมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวกดท่าก็ได้มา
แต่ว่าคุณมีน้องน้องคนหนึ่ง
เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอกไปกดกับคนดู
แอดยี่สิบเอ็ดสโตนจริงบอก
ขอบคุณมากครับ
thank you มากเอก
น้องโต้น้องวาน้อยแล้วก็คุณเดฟแล้วก็อีกคนนึงเดี๋ยวไว้เจอกันครับครับ
พี่เอก